สวัสดีครับ วันนี้ผมกราฟกิตกรนะครับจาก UNLOCKME Channel นะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้พาทุกคนมาเปิดการ์ดใดๆกันนะครับ แต่ผมจะพาทุกคนมาอัปเดต top สิบ ของการ์ด One Piece นะครับ ของชุด Booster Pack นะครับที่แพงที่สุด สิบ อันดับในปัจจุบันนี้ครับ อย่ารอช้าดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ไปอัปเดตกันครับ ไปครับวันนี้นะครับจะแตกต่างจากทุกๆวันนะครับที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตราคาการ์ดนะครับของตัว One Piece นะครับ TCG นะครับที่เป็น Booster Pack ต่างๆนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับราคาไปถึงไหนแล้ว วันนี้นะครับเป็นวันที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับเดือนมีนาคมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือ สองพันยี่สิบห้า นะครับจากนี้ไปนะครับผมจะพยายามอัปเดตราคาของตัวการ์ด One Piece นะครับให้ได้นะครับในทุกๆเดือนนะครับโอเคครับเราไปเริ่มกันดีกว่าครับที่อันดับ สิบ ครับ อันดับ สิบ ครับได้แก่การ์ดใบนี้ครับก็คือการ์ดของเอ่อเขาเรียกว่า Parallel Art ครับตัว เอส อาร์ ของ Shanks ครับที่เป็นตัวมังงะ rare ครับซึ่งออกมาใน OP ศูนย์ เก้า ครับได้แก่เลขการ์ดเลขที่ OP ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ครับใบนี้ครับปัจจุบันนี้ครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณที่ หกหมื่น เยนได้ครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับอันนี้เป็นการ์ดที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆเมื่อปีที่แล้วนะครับต่อมาครับอันดับที่ เก้า อันดับที่ เก้า ครับก็ได้แก่การ์ดของ Marshall D. Teach ครับหรือการ์ดหนวดดำนั่นเองครับที่เป็นการ์ดของ Parallel Art ที่เป็น เอส อาร์ เหมือนกันครับเป็นของ OP ศูนย์ เก้า นะครับเลขที่อยู่ที่ OP ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ครับซึ่งออกมาพร้อมกับตัวของ Shanks ครับใบนี้นะครับปัจจุบันนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เยนครับหรือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทโดยประมาณเรียกว่าอันดับ เก้า กับอันดับ สิบ นั้นสูสีกันเลยครับเพราะว่าราคาเนี่ยเท่ากันเดะเลยครับครับอย่ารอช้าเราไปต่อกันที่อันดับ แปด กันครับอันดับ แปด นะครับก็ได้แก่การ์ดของ รูนาโซโรครับตัวของ OP ศูนย์ หก ครับเป็นการ์ดที่เป็น Parallel Sec ครับเป็นการ์ดมังงะ rare เหมือนกันครับเป็นเลขที่ OP ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หกหมื่น เยนครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่ากันครับเรียกว่าการอันดับที่ สิบ เก้า แปด นี้ราคาไม่ได้หนีกันเลยครับครับต่อมาครับเราก็ไปกันที่การ์ดที่อันดับที่ เจ็ด กันนะครับอันดับที่ เจ็ด ได้แก่การ์ด Monkey D. Luffy ครับตัว OP สิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เยนครับหรือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับการ์ด Monkey D. Luffy ตัวนี้ครับก็เพิ่งออกมาเมื่อประมาณสักเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ ต้นเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่าไต่อันดับขึ้นมาได้ถึงอันดับที่ เจ็ด เลยนะครับ แต่ราคาอันดับ เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยราคาก็แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แต่รอช้าครับเราไปต่อกันที่อันดับ หก กันครับ การ์ดอันดับ หก นี้ได้แก่ การ์ดของขวัญใจทุกๆคนครับ Protogus ดี เอส ครับ โอ พี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ครับ ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น เยนครับ หรือราคาที่ประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย บาทโดยประมาณครับ เรียกว่าการ์ด Protogus S เนี่ยนะครับ การ์ด S เนี่ยก็ได้ครองใจของนักสะสมมานานแสนนานนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ราคาจะตกมาหน่อยแต่ก็ยังเป็นที่นิยมนะครับ และยังครองอยู่ได้ในอันดับที่ หก ครับ ต่อมาครับ อันดับที่ ห้า ครับ อันดับที่ ห้า นั้นได้แก่การ์ดของ การ์ดเซกครับ Parallel Art ของ Monkey D. Luffy ครับ ของตัว อี บี ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ครับ ซึ่งก็เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ครับ ก่อน โอ พี สิบเอ็ด แค่ไม่นานนี้ครับ ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น เยนครับ หรือประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย บาทโดยประมาณครับ ซึ่งก็เรียกว่าการ์ดของ โอ พี ศูนย์ โอ พี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยกับการ์ดของตัว อี บี ศูนย์ สอง ที่ออกมาเนี่ยก็ทำอันดับได้ดีนะครับ ได้อยู่ที่อันดับที่ ห้า เลย ต่อมานะครับเราก็ไปกันที่อันดับที่ สี่ ครับ อันดับที่ สี่ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นใครนะครับ ใกล้ถึง สาม อันดับแรกแล้วครับ อันดับที่ สี่ ได้แก่การ์ดของ การ์ด Parallel Sec ของ Monkey D. Luffy ครับ ของ โอ พี ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น เยนครับ หรือ สองหมื่นสี่ร้อย บาทโดยประมาณครับ ก็เรียกว่าครับการ์ด โอ พี ศูนย์ เก้า นี้มีการ์ดที่มันเป็นการ์ดมังงะ rare นะครับ ออกมาค่อนข้างหลายใบนะครับ มันจึงทำให้ตัวการ์ดของ โอ พี ศูนย์ เก้า นั้นติดอันดับ top สิบ ถึง สาม ใบด้วยกันเลยครับ ต่อมาครับเรากำลังเข้าสู่ การ์ดกลุ่ม top สาม กันนะครับโอเคครับ การ์ด top สาม อันดับแรกนะครับ หรืออันดับที่ สาม ได้แก่ การ์ด เอส ที ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ ทำไมเป็น เอส ที ศูนย์ หนึ่ง เพราะการ์ดใบนี้ครับ เป็นการ์ดของลูฟี่ครับ ที่เป็นลายเซ็นอาจารย์โอดะครับ ซึ่งออกมาใน โอ พี ศูนย์ ห้า ครับ ทำให้ปัจจุบันนี้ราคานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น เยนครับ โดยประมาณครับซึ่งสูงครับ ก็สูงกับลำดับที่ของเอ่อใกล้ๆเคียงกับของลำดับ สี่ นะครับ ก็คือการ์ด โอ พี ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ การ์ดนี้เป็นการ์ด special มากๆครับ น่าจะออกมาในช่วงที่ One Piece นั้น ฉลองครบรอบของการ์ดที่ออกมา หนึ่ง ปีใน โอ พี ศูนย์ ห้า ครับ ก็จะมีลายเซ็นอาจารย์โอดะที่สลักไว้ครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น เยนครับ หรือ สองหมื่นสี่ร้อย บาทเท่ากับอันดับ สี่ ครับ ต่อมาไปที่อันดับ สอง ครับ อันดับ สอง ได้แก่ การ์ดของราชาโจรสลัดครับ หรือการ์ดของโกดีโรเจอร์ครับ ใน โอ พี ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับ ซึ่งเป็นการ์ด Parallel Sec ครับ เป็นการ์ดครั้งแรกครับ ที่การ์ด One Piece นั้นออกการ์ดสีทองออกมาครับ ก็เรียกว่ากัปตันของโรเจอร์ของเรานะครับ ที่เป็นราชาโจรสลัดนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ สองแแสนห้าหมื่น เยนครับ หรือประมาณ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ ซึ่งทิ้งอันดับสองเนี่ย อันดับสามเนี่ยถึงเกือบสามเท่าตัวเลยครับ เรียกว่าราชาโจรสลัดนั้นแข็งแกร่งจริงๆครับ เพราะฉะนั้นใครยังอยากกลับไปเปิดการ์ด OP ศูนย์ เก้า นั้น อย่ารอช้าครับ การ์ดโกดีโรเจอร์รอคุณอยู่ครับในอันดับสอง และเวลานี้ครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ ได้แก่การ์ดอันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งของเดือนนี้ได้แก่การ์ดของการ์ด Parallel Sec ครับของ Monkey D. Luffy ครับ OP ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับ ซึ่งเป็น Super Parallel เป็นตัวของ Diamond ครับ ที่เพิ่งออกมาใน OP สิบเอ็ด นี้ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เยนครับ หรืออยู่ที่ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกครับที่ทางด้านของการ์ดที่มันเป็นการ์ด short print นะครับหรือ Parallel Art ตัวเนี้ยที่ไม่ใช่การ์ดมังงะ rare นะครับราคาได้แซงการ์ดที่เป็นการ์ดของมังงะ rare นะครับหรือเรียกว่า Ghost Rare เนี่ยไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับในการ์ดของตัวของ OP สิบเอ็ด นะครับที่ออกมาเนี่ยการ์ดที่ออกมาที่มันเป็นตัวของมังงะ rare เนี่ยอยู่ในอันดับเจ็ดนะครับตัวการ์ดของ Sec ของมังกี้ดีลูฟี่ที่อยู่ประมาณ หกหมื่น เยนแต่การ์ดที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับของการ์ดที่เป็น OP สิบเอ็ด เนี่ยกลับกลายเป็นการ์ดของมังกี้ดีลูฟี่ของ OP ศูนย์ ห้า ที่เป็นร่างนิกะแบบเป็น Diamond ครับราคาเนี่ยทิ้งห่างกันหลายเท่าเลยครับเรียกว่า สองแสนแปดหมื่น เยนเนี่ยถ้าใครเปิดได้นะครับก็เรียกว่า OP สิบเอ็ด เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสและมีโอกาสที่จะลุ้นนะครับที่จะทำกำไรจากการเปิดแล้วได้ตัวของ short print ตัวนี้นะครับและนั่นนะครับก็คือทั้งหมดนะครับของการ์ด One Piece นะครับณประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะครับและนั่นคือทั้งหมดครับของการอัปเดตการ์ดของ One Piece TCG นะครับประจำรอบนี้นะครับถ้าใครนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับอยากดูการ์ดอยากดูคลิปเปิดกล่องนะครับก็สามารถดู playlist ด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องของการ์ดนักฟุตบอลหรือไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องของการ์ด TCG One Piece นะครับก็ผมจะขึ้น playlist ให้ด้านบนนะครับและถ้าสมมติว่าใครอยากให้ผมจัดอันดับ ranking ใดๆของการ์ดนะครับตอนนี้ผมพยายามจะหา ranking นะครับในการจัดอันดับของการ์ดนักฟุตบอลที่เปิดมานะครับว่าปัจจุบันนี้การ์ดของนักฟุตบอลคนนี้อย่างเช่นเอ็มบัปเป้เนี่ยมีราคาขึ้นลงยังไงบ้างในแต่ละเดือนนะครับเพื่อให้อัปเดตนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนักสะสมทุกคนนะครับได้เก็บไว้เป็น reference ครับสำหรับวันนี้นะครับผมกราฟกิตกรจาก UNLOCKME Channel นะครับขอจบการรายงานการอัปเดตเพียงแค่นี้ครับวันนี้ไม่มีการใส่แว่นนะครับเพราะไม่ได้อ่านอะไรอาจจะมีเปิดสคริปต์บ้างเพราะว่าบางทีจำไม่ได้ครับว่าการ์ดไหนเป็นการ์ดไหนนะครับกลัวอ่านผิดอ่านถูกนะครับยังไงซะถ้ามีคำติชมใดๆนะครับฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับวันนี้ลาแล้วครับไปแล้วครับบาย